สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด Joew maquereau หรือว่าแจ่วอันปลาซาบะเนาะสำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดเฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ส่วนตัวนี้ก็สิแม่นข่าเนาะข่านี่ใส่ประมาณสองกรัมเนาะแล้วก็ใส่หอมหัวแดงลงไปสองหัวใหญ่เนาะใส่กระเทียมลงไปห้าหงีม ส่วนตัวนี้ก็สิแม่นมักเผ็ดดิบเนาะมักเผ็ดแช่แข็งใส่ตามใจเฮามักเด้อส่วนตัวนี้ก็สิแม่นกะปิเนาะใส่หนึ่งบวงกาแฟเอาไปจี้แบบนี้พี่น้องบ่มักบ่ใส่ก็ได้หลังจากเฮาคั่วสุกได้ที่บัดนี้เฮาก็สิเอาไปตำเนาะเอาไปตำแบบนี้เลยพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็สิแม่นเกลือเนาะใส่ลงไปหนึ่งบวงกาแฟแป้งนัวหนึ่งบวงกาแฟ บัดนี้ก็ตำ เนี่ยพี่น้องเฮาตำให้มันมุ่นละเอียดประมาณนี้เนาะบัดนี้เฮาก็สิแกะเนื้อปลาใส่เนาะปลานี่ค่อยใส่ซองตู้เนาะค่อยอัน เอาไปปิ้งล่ะพี่น้องหรือว่าเอาไปทอดก็ได้ แกะเอากลางปลาออกเนาะ ประมาณนี้บัดนี้เราก็จะเอาไปตำ ตำให้มันมันละเอียดเข้ากันเนาะ นี่พี่น้องตำให้มันเนื้อมันเข้ากันแบบนี้บัดนี้เราก็สิอันปรุงรสชาติเนาะใส่น้ำปลาแดกพี่น้องผู้ใดบ่กินปลาแดกก็สามารถใส่อันน้ำปลาได้เนาะหรือว่าสิใส่แต่เกลือก็ได้เนาะซีมก่อนปรุงเด้อเพราะว่าเราใส่เกลือลงไปแล้วเนาะใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องปลาแดกนี่ใส่ประมาณสองบ่วงเด้อปลาแดกต้มเองพี่น้อง หอมๆต่อไปก็บีบมะนาวลงไปเนาะค่อยสิใส่เครื่องเปียงประมาณนี้บ่มักบ่กินก็บ่ใส่เนาะใส่ให้มันได้รสชาติส้มออกออกแบบนัวส้มน้อยนึงเนาะแล้วเราได้นี่ อยากใส่หอมป้อมอยากใส่ต้นหอมก็ใส่ลงไปเนาะมื้อนี้ค่อยบ่มี ก็เลยบ่ได้ใส่ลองไปเฮ็ดกินมื้อเด้อพี่น้องตำแจ่วอันปลาซาบะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อสมัยเลิฟบ๊ายบาย